สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะ กิ่งจะแนะนำเรื่องของวิธีการเปิดใช้งานเครื่องคิดเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคิดเงินแบบ iPad นะคะ หรือว่าเครื่อง Android นะคะ ก็จะมีวิธีการเปิดการใช้งานเหมือนกันเลยค่ะ เมื่อเปิดตัวแอปพลิเคชันมาแล้วนะคะ เราจะต้องใส่ชื่อร้านค้านะคะ ที่สมัครไว้กับทาง StoreHub ค่ะ หลังจากใส่ชื่อร้านค้าเสร็จนะคะ ให้ใส่อีเมล แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เอาไว้เข้าตัว Back Office นะคะ หลังจากนั้นกดเปิดใช้งานเครื่องคิดเงินค่ะ พอเรากดมาแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอที่หน้า Standby นะคะ แต่ถ้าใครมีมากกว่า หนึ่ง สาขานะคะ ระบบก็จะมี Pop up ขึ้นมาแสดงนะคะ ว่าเราต้องการเปิดเครื่องคิดเงินนี้กับร้านค้าใด เราก็ทำการเลือกเสร็จแล้วก็เรียบร้อยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการเปิดใช้งานเครื่องคิดเงินนะคะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการลงเวลาเข้าแล้วก็ลงเวลาออกของพนักงานค่ะ ระบบเครื่องคิดเงินของ StoreHub นะคะ สามารถใช้ลงเวลาเข้าแล้วก็ลงเวลาออกของพนักงานได้ด้วยค่ะ เราจะได้ติดตามว่าพนักงานนะคะ มาเข้างานตั้งแต่กี่โมงแล้วก็เลิกเวลากี่โมงค่ะ โดยสิ่งที่ต้องใช้นะคะก็คือ พิน สี่หลักนะคะ หรือว่ารหัสพนักงาน กด พิน สี่หลักค่ะ เสร็จแล้วก็กดที่ clock in นะคะ มันก็จะมี pop up ขึ้นมาแจ้งว่าพนักงานคนนี้ลงเวลางานเท่าไหร่นะคะ เวลาออกก็เหมือนกันค่ะ กด พิน สี่หลักค่ะ เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่ม clock out ด้านข้างเลขศูนย์ค่ะ ในกรณีที่พนักงานเนี่ยเขาลืม clock in หรือว่า clock out นะคะ เราก็สามารถเข้าไปที่ back office นะคะ ไปดูในเมนูพนักงาน แล้วก็เลือกที่กะทำงานค่ะ เราสามารถไปแก้ไขข้อมูลตรงนั้นได้ด้วยค่ะ